ในสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเผชิญความตึงเครียดและความรุนแรงทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องอพยพออกจากบ้านเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ทหารไทยจำนวนมากยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ปกป้องพรมแดนและความสงบสุขของประเทศ ท่ามกลางความกังวลและความไม่แน่นอนนี้ เราได้เห็นน้ำใจจากคนไทยหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงหวาน แอนอรดี ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือพี่น้องคนไทย โดยเธอพร้อมทีมงานอรดีแบนด์ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อร่วมสมทบทุนในการช่วยเหลือประชาชน และทหารที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว แอนได้โพสต์ภาพการบริจาคเงินพร้อมข้อความที่เต็มไปด้วยพลังบวกว่า แอนอรดี พร้อมทีมงานอรดีแบนด์ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อร่วมสมทบทุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเงินจำนวนนี้จะถูกส่งต่อผ่านช่องทางใหม่พัชรี เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของก้องห้วยไร่ ในการจัดหาและส่งมอบสิ่งของจำเป็นให้ศูนย์อพยพชั่วคราว รวมถึงช่วยเหลือในด้านสาธารณูปโภคต่างๆ แอนขอส่งกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ขอให้ทุกท่านปลอดภัย และขอเป็นอีกหนึ่งเสียงขอบคุณจากใจกับพี่ๆทหารทุกนายที่เสียสละปกป้องอธิปไตย และความสงบสุขของพื้นแผ่นดินไทย แฮชแท็ก ไทยกัมพูชา หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ไป แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาชื่นชมในน้ำใจของแอน ต่างบอกว่านี่แหละคือศิลปินที่ไม่เพียงแต่สร้างความสุขผ่านเสียงเพลง แต่ยังใช้ชื่อเสียงและรายได้เพื่อช่วยเหลือสังคม การกระทำของแอนในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าในยามวิกฤต คนไทยไม่เคยทิ้งกัน และยังมีคนดังที่ใช้พื้นที่ของตนเอง เพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมเราขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชายแดนและทหารไทยทุกนาย ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ยากลำบากไปด้วยความปลอดภัยค่ะ